ก็โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนการดาวน์โหลดเกมไอ้นั่นนะ เกมอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเกมอะไร พิมพ์ไปเลยครับ VENGE แล้วก็ spacebar ทีหนึ่งแล้วก็ IO กดเข้าไปครับ ถามว่ามันจะอยู่ตรงไหนโทรศัพท์มีนะ แต่ผมไม่รู้ นี่ จะเป็นอันนี้นะ ของคอม นี่มันก็จะเข้าเกมให้เลยนะครับ นี่นะ แต่ของผมสมัคร ID แล้วนะ โอเค ง่ายๆ แค่นี้ ก็เป็นส่วนของโทรศัพท์น่าจะอยู่ใน Play Store อาจจะมีนะ ลองไปหากันดูนะครับ เดี๋ยวมีแค่นี้แหละ สอนแค่นี้แหละ ไปละ